แบนเนี่ยบอกแล้วว่ามันเปรียบเทียบเหมือนคนแอบได้เสียกันถ้าเราไม่ได้ไปเจาะรูดูยังไงเราก็ไม่มีอยากได้คำตอบ เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกันหรือเขาจะบอกเขาทำอะไรกันท่าไหนอย่างไรเราก็ไม่มีวันรู้ว่าเขาพูดจริงพูดเล่น อ้าวถูกไหม คือต้องได้ได้ดูเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าใช่เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราไปถามยังไงเขาก็ไม่บอกแต่นี่ที่ชวนให้ท่านคิดคือให้คิดในเชิงตรรกะ นะคือดูความสมเหตุสมผลว่ามันพัฒนามาจนถึงตรงนี้แล้วทำไมมันเกิดอย่างนี้ขึ้นอ่ะทีนี้จากตรรกะตรงนั้นแล้วขอชวนท่านคิดต่อไป ใครอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็บอกไปว่าอย่าถามเลย ไม่มีทางได้รู้หรอก ยังไงเขาก็ไม่มีทางที่จะมาเล่าในสิ่งที่เขาแอบได้เสียกันให้เราฟัง นะฮะ เขาก็จะปิดเรื่องนี้ต่อไปแล้วเราเองก็ไม่มีทางจะรู้เขาโทรหากันหรือเปล่าเขาแวะมาหากันหรือเปล่าเขาปรารภอะไรใส่กันหรือเปล่าเขามีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่จะกันโชคกันได้หรือเปล่าเราไม่ทราบเลย และถามยังไงเค้นคอยังไงก็ไม่ได้อย่าถามให้เหนื่อยเลย ใช้สมองเราคิดเอาเองดีกว่า นะครับว่าเราไม่มีทางจะได้ดูแล้ว และรัฐบาลก็สบายละลอยตัวแล้ว เพราะช่องสามประกาศไม่เผยแพร่ละเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็แสดงความเป็นประชาธิปไตยยุบอกว่าเอามาฉายสินะครับแล้วมันก็ไม่มีทางที่จะเกิดตรงนี้ขึ้นได้พี่บริสุทธิ์พูดถึงขนาดที่ว่านอกจากไม่ฉายแล้วเนี่ยไม่ใส่ YouTube ด้วย ไม่ทำซีดีขายด้วยเพราะมันไม่เหมาะสมในประการทั้งปวงมันก็ไม่ควรจะถูกเผยแพร่ต่อไปเอาล่ะเมื่อพี่บริสุทธิ์พูดอย่างนี้ปั๊บรัฐบาลเขาก็ขีดตัว X ของเขาต่อเลย ฉายสิฉายเถอะไม่ว่าอะไรฉาย ตามสบายเลย รัฐบาลไม่เคยยุ่งไม่เคยเกี่ยวรัฐบาลไม่ขัดขวางหรอกนะนี่มันเป็นเรื่องของการเซ็นเซอร์ช่างเถอะฉายสิฉาย แม้แต่คุณโป๊กอาร์ก็บอกฉายสิฉายสิ เพราะเขารู้เกมแล้วว่าช่องสามเนี่ยเมื่อได้ถมน้ำลายนั้นออกไปแล้วเนี่ยไม่เลียน้ำลายคืนแน่นอน จะต่อให้เขายุให้ตายยังไง ช่องสามก็คงไม่กล้าเอามาและช่องสามยังประกาศให้เรารู้ด้วยว่า ไม่ต้องไปเรียกร้องจากฉัตรชัยไม่ต้องไปเรียกร้องจากสินใจ เพราะเขาเป็นคนจ่ายเงินให้ผลิตลิขสิทธิ์จึงเป็นของช่องสาม เพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าที่ของฉัตรชัยจะตัดสินใจเผยแพร่ แต่เป็นหน้าที่ของช่องสามว่าจะเผยแพร่หรือไม่เผยแพร่และเมื่อช่องสามเนี่ยได้บอกแล้วว่ามันขัด กับมาตราสามสิบเจ็ด ช่องสามย่อมไม่นำเสนอไม่ว่าในรูปแบบใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นรัฐบาลตีกินสบายเลยไม่เคยห้ามบอกแล้วฉายซี่ฉายฉาย เขาไม่เคยห้าม แต่เขายุให้ฉายหลังจากช่องสามนั้นเนี่ยออกมาประกาศชัดเจนว่าจะไม่เผยแพร่ในรูปแบบใดทั้งสิ้น เมื่อกระแสมันแรงเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าช่องสามต้องชี้แจงเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับคุณวราเทพนะครับ แต่จริงๆแล้วพวกเราเนี่ย อาจจะเจอการสับขาหลอกก็ได้นะ ที่เราไปจ้องที่คุณวราเทพซึ่งเป็นคนชุมคุมช่องเก้าซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานของช่องสาม เพราะจริงๆตัวละครที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่คุณวราเทพก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่าเราจ้องไปที่คุณวราเทพเพราะว่าเขาเป็นคนมีอำนาจในการดูแลช่องสาม แต่ถ้าเกิดนักการเมืองจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เห็นจำเป็นต้องใช้คนที่มีอำนาจตรงในการทำ อันนี้สมมตินะสมมติ ว่าถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอื่นหรือว่าเป็นเป็นแกนนำคนอื่นแค่ปรารภออกไปไม่ต้องมีตำแหน่งเป็นคนควบคุมช่องเก้าหรือคุมสัมปทาน ถามว่านักธุรกิจที่เขาไม่อยากมีปัญหาเนี่ยเขาจะฟังคำปรารภนั้นไหม เขาต้องฟังทำไมก็ต้องบอกอ้าวถ้าเกิดจะให้เขาทำอะไรให้คุณวรเทพที่คุมมาพูดสิเขาไม่หรอก เขาไม่ต้องรอถึงเวลานั้นหรอก แม้แต่คำปรารภของคนที่อยู่นอกตำแหน่งในรัฐบาลเพียงแค่เป็นแกนนำสายนั้นพูดขึ้นมาแค่นั้นเขาก็ต้องกลัวแล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นไม่อยากให้จ้องไปที่คุณวรเทพ นะฮะ คือจริงๆแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับที่เราจะถามว่าใครเป็นคนทำแต่สิ่งที่เราควรจะคิดให้เราฉลาดขึ้นก็คือลองนั่งคิดในกระบวนการซิว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างเหมือนอย่างใน Facebook เนี่ยมีคนมาบอกว่า คุณจะมานั่งพูดถึงเรื่องเหนือเมฆเนี่ยติดละครมากนักเหรอมานั่งทวงละคร นะครับไม่ทำไมคิดไม่ไปคิดทวงเขาพระวิหารล่ะแต่คนตอบตอบเก่งมากนะคะ บอกอย่าคิดตื้น ไม่ใช่ทวงละครคือละครไม่ได้ดูไม่เป็นไรแต่สิ่งที่ทวงคือเสรีภาพซึ่งอาจจะกลายเป็นบทเรียนครั้งต่อต่อไป เมื่อเราฉลาดขึ้นเราจะมองในเชิงบริบท เพราะฉะนั้นการที่เล่มหนึ่งถูกแบนอีกเล่มหนึ่งไม่ถูกแบนเล่มใดแบนเราสนใจเล่มใดแบนเราไม่สนใจเพราะเราฉลาดเพียงพอที่จะดูบริบทนะครับ คือเราไม่ได้ เราไม่ได้แบบไร้บริบทในการพิจารณานะครับแล้ว จำได้ว่าคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เนี่ยพูดให้ฟังบอกว่าท่านโดนด่าเรื่องสองมาตรฐานท่านบอกว่าอย่าเรียกว่าสองมาตรฐานเพราะมันไม่ใช่สองมาตรฐาน มันสองกรณีนะครับมันไม่ใช่สองมาตรฐาน คือกรณีต่างกันให้ตัดสินเหมือนกันได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกัน เรื่องนี้มันดูแล้วมันดีแล้วมันถูกแบนเราจึงเดือดร้อน แต่เรื่องที่ด่าในหลวงถูกแบนเราไม่สนใจ แบนไปเลยเราชอบใจมากที่แบนใช่ไหมมันมัน มันเป็นสัมพัทธนิยมอ่ะมันเป็นสัมพัทธนิยมมันไม่ใช่ two standard แต่มันเป็น two cases มันเป็นสองกรณีที่ต่างกันแต่คนที่เข้าใจผิดชอบไปมองว่ามาแต่ถ้าเกิดในกอขโมยเป็ดแต่ในกอหล่อมากในขอขโมยเป็ดแต่ในขอน่าเกลียด ในขอโดนหกเดือนในกอโดนสามเดือนอันนั้นเรียกว่าสองมาตรฐาน ระหว่างคำว่า double standard multiple standard กับคำว่า double cases หรือว่า two cases หรือว่า multiple cases สองอย่างนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับ แล้วการที่คนเราจะทำอะไรเนี่ยความฉลาดของมนุษย์เนี่ยนะครับ ถูกประเมินโดยวิสัยทัศน์ ที่มองเห็นผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเอง ถ้าใครก็ตามจะทำอะไร แล้วไม่คิดถึง consequence เขาถือว่ายังไม่ฉลาดพอ นะครับ เพราะคำว่าคุณธรรมแปลว่าคิดถึงผลลัพธ์ของการกระทำของตนเองที่จะกระทบกับคนอื่นหมู่มาก นั่นแปลว่าคุณธรรมนะครับ ใครก็ตามที่ทำอะไรแล้วไม่เคยคิดถึงว่าผลกระทบจากการกระทำของตัวเองที่จะปรากฏต่อคนอื่นจะเป็นเช่นไรนั้น เป็นคนที่ไร้คุณธรรม เห็นแก่ตัวแล้วก็ self-centric เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งคนอย่างนั้นไร้จิตสาธารณะ แล้วอยู่ที่ไหนก็ล่มจมนะครับ นี่คือสิ่งที่